ช้าไปช้าไปทีมงานแลมบ้าชัยภูมิ ขอสองทีได้ไหมเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลช้าช้าหนึ่ง อ้าวแล้วไม่เตะหนึ่ง เตะสี่ทีไม่ได้สองที หนึ่งเตะ เตะมันได้สองทีไหมหนึ่งเตะ นี่ครับอาการดีขึ้นครับมีทรงแล้วครับผม เตะเอกวิรบาลชัยภูมิขอสองทีเบิ้ลหน่อย หนึ่ง ได้ดิเตะไม่ได้อ่ะ หนึ่ง ไป ฝึกไปเรื่อย ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามย่อมอยู่ที่นั่น นี่แน่ นี่แน่ ไม่มีอะไรได้มาอย่างง่ายได้นะครับผมถ้าไม่ฝึกนะครับ ตะกร้อก็เหมือนกันครับอยากเล่นเป็นต้องหัดเดาะ one two
ถึงว่าบางเลยวะ
เอ๊ะอุ้ยเอ้ยโอ้ได้สองทีแล้วหนึ่งสองโอ้มาแล้วครับผมเริ่มมาแล้วครับนี่แน่ มาแล้วครับนี่โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย